เพื่อนสองทางกับการเลือกที่อาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาและทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อพายุ อายุ สิบสี่ ปี เขาคือเด็กที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจและมีนิสัยที่ดี ท่ามกลางความสงบของหมู่บ้านแห่งนี้ พายุมักจะช่วยเหลือผู้คนรอบข้างอย่างเต็มใจ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยยายที่แก่เฒ่าหิ้วกระสอบข้าว หรือช่วยแม่เก็บผักในสวนหลังบ้าน ชาวบ้านต่างชื่นชมในความเอื้อเฟื้อของเขา แต่ชีวิตของพายุกลับต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก เมื่อเขาต้องเลือกระหว่างเพื่อนสองกลุ่มที่มีอิทธิพลที่แตกต่างกันไปในทางที่ตรงข้าม เพื่อนกลุ่มแรกคือดินและไม้ ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทของพายุตั้งแต่เด็ก พวกเขามักจะชวนพายุไปทำแต่สิ่งที่ไม่ดี ไม่ว่าจะชวนพายุไปในสถานที่ต้องห้าม หรือการทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่ออันตราย และอาจทำให้คนอื่นเดือดร้อน พวกเขามักชักชวนพายุให้ละเมิดกฎเกณฑ์และทำสิ่งที่ผิด แต่ในใจของพายุรู้ดีว่าสิ่งที่พวกเขาทำมันอาจจะไม่ปลอดภัย ในขณะที่เพื่อนกลุ่มที่สองคือเพชร เพื่อนคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาเรียนที่หมู่บ้าน เขาคือเด็กที่เต็มไปด้วยความใจดี และมักชักชวนพายุให้ทำสิ่งดีๆ ส่งเสริมให้เขาเป็นคนที่มีคุณค่าทั้งในตัวเองและต่อสังคม เพชรทำให้พายุรู้สึกถึงความสำคัญของการเลือกทำในสิ่งที่ดี แม้บางครั้งมันจะไม่ง่ายและอาจจะไม่น่าสนุก เหมือนกับสิ่งที่ดินและไม้ชักชวนเขาก็ตาม วันหนึ่ง ในขณะที่พายุนั่งอยู่ริมแม่น้ำดินและไม้เดินเข้ามาหาเขา ดินยิ้มกว้างแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่มีเลศใน พายุฉันรู้จักที่ลับๆที่หนึ่ง พวกเราไปเล่นสนุกกันได้โดยที่ไม่มีใครเห็น นายอยากจะไปกับพวกเราไหม ใช่ๆที่นั่นน่ะ น่าสนุกมากเลยล่ะ ไม้พูดเสริมขึ้น พายุรู้สึกสับสนในใจ เขารู้ดีว่าดินและไม้มักจะพาเขาไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และบางครั้งมันอาจจะนำไปสู่ปัญหาที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ เขาจึงพูดออกมาอย่างระมัดระวัง ฉันรู้สึกไม่แน่ใจที่ลับที่พวกนายอยากพาไป มันอาจจะไม่ปลอดภัยกับฉันก็ได้นะ ดินและไม้แสดงสีหน้าผิดหวัง แต่พวกเขาก็ยังคงพยายามโน้มน้าวพายุด้วยคำพูดที่แฝงไปด้วยเสน่ห์ แต่ในขณะนั้นเอง เพชรก็เดินเข้ามาอย่างไม่คาดคิด เพชรยิ้มให้และทักทายทุกคน ก่อนจะพูดกับพายุด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงใจ พายุฉันกำลังจะไปช่วยลุงแก้วทำความสะอาดวัด นายสนใจไปช่วยด้วยกันไหม มันจะดีมากเลยนะ และเรายังได้ใช้เวลาร่วมกันในการทำสิ่งดีๆอีกด้วย พายุหันไปมองเพชร เขารู้สึกถึงความอบอุ่นจากคำพูดของเพชร ในขณะที่ดินและไม้ยังคงรอคำตอบจากเขาด้วยสีหน้าที่คาดหวัง พายุเริ่มรู้สึกถึงความท้าทายที่ต้องตัดสินใจ ชีวิตมันต้องสนุกสิพายุ นายจะมาเสียเวลาไปทำงานทำไม ไปกับฉันสิ แล้วนายจะรู้ว่าโลกนี้ยังมีอะไรสนุกมากกว่านั้นอีกเยอะ นินพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่กระตือรือร้น นายคิดดีๆนะพายุ นายจะไปทำความสะอาดวัดจริงๆนะเหรอ มันน่าเบื่อจะตายไป ไม้พูดเสริมขึ้นมาอีกครั้ง พายุเริ่มรู้สึกสับสนมากขึ้น เขาคิดถึงคำพูดของเพชรที่บอกว่า การทำสิ่งดีๆ จะทำให้เขาภูมิใจในตัวเองมากขึ้น แต่ดินและไม้ก็กระตุ้นเขาด้วยคำพูดที่ทำให้เขาอยากลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่พายุต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางในชีวิตอย่างเด็ดขาด สุดท้ายพายุได้ตัดสินใจว่า ฉันขอเลือกไปกับเพชรดีกว่า การทำสิ่งที่ดีจะทำให้ฉันภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ดินและไม้แสดงสีหน้าผิดหวังและเดินจากเขาไป ส่วนเพชรยิ้มให้กับการตัดสินใจของพายุ ทั้งสองเดินไปที่วัด และช่วยกันทำความสะอาดจนเสร็จเรียบร้อย พวกเขาทั้งสองได้รับคำชมจากชาวบ้านและรู้สึกดีใจที่ได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า ในระหว่างการทำความสะอาดวัด พายุได้พบกับพ่อทรงศักดิ์เจ้าของร้านขายของชำในหมู่บ้านที่มักจะให้คำสอนชีวิตดีๆแก่เขา พายุ การเลือกทำในสิ่งดีๆก็เหมือนการปลูกต้นไม้ ทุกการกระทำที่ดีมันจะเติบโตเป็นผลดีในอนาคต พ่อทรงศักดิ์กล่าว คำพูดนี้ทำให้พายุคิดถึงการตัดสินใจของตัวเอง และรู้สึกขอบคุณเพชรที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ว่า การเลือกทำสิ่งดีๆ เป็นการลงทุนในอนาคตที่คุ้มค่ามากจริงๆ การทำความดีอาจจะไม่ง่ายเสมอไป แต่ผลที่ตามมาคือความภาคภูมิใจในตัวเอง และเป็นการสร้างสิ่งดีๆ ให้กับสังคม การมีเพื่อนที่ดีจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะพวกเขาจะสนับสนุนเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง และการเลือกทำสิ่งดีๆ ในวันนี้ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่จะเติบโต และให้ผลที่ดีในอนาคต แม้จะไม่ได้เห็นผลในทันที แต่มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และทำให้สังคมน่าอยู่มากยิ่งขึ้นไปในที่สุด